มาดูเศรษฐกิจในเพื่อนบ้านอาเซียนของเรากันบ้างนะครับถือว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ชัดเจนเช่นเดียวกันมาเลเซียนะครับมีการเปิดเผยเรื่องของการรายงานตัวเลขอัตราเงินเดือนประจำปี 2563 พบว่าลดลงกว่า 9% ครับ อาเซียนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบจากโควิดหนักและยังคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อในระดับสูงนะครับข้อมูลนี้ทางหน่วยงานสถิติมาเลเซียได้เปิดเผยว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนแล้วก็ค่าจ้างของชาวมาเลเซียในปี 2563 ลดลงกว่า 9% มาอยู่ที่ 2,933 ริงกิตตีเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ 22,800 บาทลดลงจาก 3,224 ริงกิตหรือว่ากว่า 25,000 บาทในปี 2562 นั่นเองครับถือเป็นการลดลงครั้งแรกด้วยนะครับตั้งแต่มาเลเซียเนี่ยเริ่มจัดทำชุดข้อมูลครั้งแรกเมื่อปี 2553 ข้อมูลนี้เป็นการรวบรวมเงินเดือนของชาวมาเลเซียผู้เป็นพนักงานประจำทั้งภาครัฐและเอกชนครับ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของมาเลเซียเนี่ยก็มีการระบุนะครับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวเลขลดลงเนี่ยก็ถือว่ามาจากการระบาดของโควิด -19 ตลอดปี 63 ที่ผ่านมาตลาดแรงงานเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนนะครับมีทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจมีการสูญเสียตำแหน่งงานจำนวนมากรวมไปถึงการยกเลิกหรือว่ายุติการจ้างงานใหม่ส่งผลให้ภาพรวมการจ้างงานลดลงไปด้วย แล้วก็มีการกล่าวเสริมด้วยนะครับว่าระเบียบด้านสาธารณสุขที่เข้มงวดที่มีผลบังคับใช้กันทั่วประเทศทำให้หลายบริษัทเนี่ยมีเวลาการดำเนินงานที่จำกัดชั่วโมงการทำงานของพนักงานก็ลดลงตามไปด้วยครับ นอกจากนี้นะครับการระบาดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ยังทำให้ค่าจ้างเฉลี่ยของแรงงานทั่วโลกลดลงโดยตามรายงานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับระบุว่าประเทศ2ใน3ของโลกมีแนวโน้มระดับค่าแรงเฉลี่ยที่ลดลงรวมถึงประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็สหราชอาณาจักรด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับเรายังมีคลิปวิดีโอดีๆให้คุณได้ดูกันอีกมากมายเลยทีเดียวเพียงกด subscribe กดกระดิ่งด้านล่างนี้และที่สำคัญนะครับเรายังมีช่องทางการรับชมแบบสดๆได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live และถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์วิดีโอดีๆนะครับยังสามารถกดติดตามได้ผ่านทางคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ครับ